สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ได้หน่อไม้มาเป็นหน่อไม้สองไผ่ต้มเรียบร้อยซุปใส่งาป้าดงาพุ่นนะ งาจานหนึ่งอ่าตำเลยบ่ต้องลีลาว่าซั่นเอางาลงก่อน มื้อนี้บ่ได้ใส่อันพริกสดแต่สิใส่พริกป่น ตำงาพออันนั้นจักหน่อย ให้มันมีกลิ่นหอมๆ อืม บ่ต้องเอาแหลกคัก แค่นี้พอ ใส่พริกป่นโอ้ เผ็ดดีบ่นี่ บ่มีผู้ซิมเบิ่งบ่ โอ้ อืม ตามด้วย ผงนัว จวด น้ำปลาร้า ยังไม่ใส่เยอะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ ลงเทื่อเดียวเลย พร้อมกันเลย หอม ต้องตำหลายเทื่อบีบบักนาวใส่พร้อมลืมบักนาวนี่ หวดลงไปน้ำผัก มักสมน้อยสมหลายอ่ะพอสักกัน ใส่ใบขิงใส่ใบขิงนำ หรือว่าหอมไม่หอมหยังหอมชีหอมสะระแหน่หอมปี ใส่ใบขิงพร้อม ใส่งา แต่บ่ใส่ข้าวคั่ว หรือสิใส่ข้าวคั่วนำอยู่บ่เนาะ ใส่ข้าวคั่วก็ได้บ่ใส่งาก็ได้ <laughs> เอาบ่ ใส่ข้าวคั่วก็ได้บ่ใส่ข้าวคั่วก็ได้ ถ้าใส่งานี่มันกลิ่นหอมแล้ว โอ้ย แค่นี้ นี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังมากมายหลวงหลายตำให้มันเข้ากัน นี่ ชิมรสชาติได้แล้วก็เอาไป แซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ซุปซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องซุปหน่อไม้กับเอ่อปลาสร้อย ปลาสร้อยทอดกรอบ อืม แบบตัวน้อยๆทอดกรอบ ทอดแบบกรอบๆแต่ว่าทอดไว้โดนแล้ว <laughs> มันก็อันนั้นแน่ อืม
มาครับ
แซ่บ ซุปใส่งาอืม
อืม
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 ลงเป็นไง อืม
ฝนลงเม็ดเลย
มันจะอารมณ์มาก ผักบอบาดนี่ อืม หอมกินง่าเนาะ
อืม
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 ยำไม่ได้เขาไปเถอะ อืม ฝนตก อืม ตะกี้ก็บ่ตก เขาตั้งได้ที่แล้ว เอาหมวกเลย อืม
อืม
หวาน มันสิยับซะก่อนบ่
อืม
<laughs>
งับฮะ มันยับกับเปียกร่วนแล้ว อ่ะงับก็
อืม มึงไงคุณนะ
ฝน
ไปหามาเขาห่ม อ่ะ อยู่บ่อยู่ฝนก็มาตกห่ำพี่น้องโอ้ย เมื่อกี้ก็คือจังอันนั้นอยู่คือจังมิดอยู่ <laughs>
ตะกี้คือจังแดดอยู่ มันจะมาข้าวเดียว
ก็สอยแบบ เอากลางออกแล้ว กินง่าย อืม เอา สอดกล้องอีกบ่บาดนี้ <laughs> ตกเกิน <laughs> อืม มะเขือแก่ อืม พริกเป็นงา หอม มัน หอมอันนั้น หอมใบขิง
ชุบหน่อไม้แซ่บเลยนี่
อืม อืม อุปกรณ์ฝนห่ำ
ทุกคน ทุกคนหิวข้าวบ่
อืม ปลาสร้อยทอดกรอบก็แซ่บ อืม อืม <laughs> ท่าเต้นเด้อ เอามาบังฝนฝนห่ำ อืม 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 เอาซุปแป้งนำ มันแซ่บ อืม อืม
สุบมาหน่อยพอแล้ว
ซุปบักหลายหนึ่ง <laughs> มันนิ้วเขาไปจ้ะ <laughs> เนี่ยที่ปลาทอดเนี่ย แกงปลาทอด ไม่กินง่าย
มันไม่จางเนาะ
อืม มีกลางออก
แล้วมันไม่กลางนะ
เอา อืม ฝนกับมาหั่น อืม อืม
บอกกำเห็นงานอย่างเทพปูนมันได้อยู่เลยคนต้องทำ
เห็นงานมาเมื่อแบบ <laughs> เลยหิวเขา
เทพปูนมัน
<laughs> ยังแสบอยู่ อืมเปล่าเอาอันนี้มาตั้งตรงยังอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าบางหันฝนตกห่ำ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ มันตกแบบใดล่ะ ตกแบบพิวๆพอแต่อันมาอันนี้ซื่อๆผักกาดขาวไม่กินกับหยัง
ไม่ได้กินเลยอ่ะ <laughs> มันไม่กินซุปกับซุปหน่อใหม่
<laughs> เอามา <laughs> แต่แรกว่าบ่มันบ่มีอันผักอันนั้นมันบ่มีบักเขือ พอดีไปหาไปเห็นบักเขือ มันจั่งสิเข้ากันกับซุปหน่อไม้มื้อนี้แบบเกลี้ยงถาดเลย เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คือเราด้วยค่ะมื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ